สวัสดีครับลูกค้าวันนี้พามาดูสว่านกระแทกไร้สายนะครับลูกค้าตัวนี้เป็น 12 โวลต์นะครับรหัสสินค้า 50208 นะครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับลูกค้า ตัวนี้จะเจาะปูนได้นะลูกค้า เจาะปูนเจาะเหล็กเจาะไม้ได้นะครับผมเป็นสว่านกระแทกนะครับตัวนี้เป็น ใบรับประกันแล้วก็คู่มือนะครับลูกค้าแล้วก็ให้ดูตัวนี้นะครับเขาแถมตัวดอกไขควงลมให้ด้วยนะครับ นี้ แบตเตอรี่เขาให้มา2ก้อนนะเป็น 12 โวลต์ 1.5 แอมป์ 2 ก้อนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จนะครับลูกค้าตัวเครื่องนะครับลูกค้าตัวนี้ จะมีน้ำหนักอยู่ที่1กิโลเท่านั้นนะครับรวมแบตเตอรี่แล้วนะลูกค้าตัวนี้ นี่ฮะ ก็จะสามารถปรับโหมดได้3โหมดตรงนี้นะครับผมจะมีโหมด เจาะปูนนะครับเจาะเหล็กเจาะไม้แล้วก็โหมดขันสกรูนะครับลูกค้า ด้านบนก็จะเป็นปรับรอบสูงรอบต่ำนะครับตัวนี้จะให้แรงบิดอยู่ที่ 25 นิวตันนะครับลูกค้า แล้วก็ ตรงนี้แบตเตอรี่ตัวนี้จะสามารถไปใช้กับตัว เลื่อยชัก 12 โวลต์ได้นะลูกค้าตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะตัวนี้เป็นเลื่อยชัก 12 โวลต์นะครับผมเห็นนะใส่แบตเตอรี่ยังไงเอ่ยนี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้สามารถแชร์กันได้นะลูกค้า ตัวนี้จะมี safety ปุ๊บ ลูกค้านี่เดี๋ยวผมให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับสินค้ารับประกันตัวมอเตอร์1ปีนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าลงทะเบียนประกันออนไลน์ก็จะได้เพิ่มอีก2เดือนนะครับถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถทักแชทเข้ามาหาผมได้เลยหรือ คลิกที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ